อะไรเขาเรียกให้กิน
สบายดีพี่น้องสบายในยามแลงพี่น้องจ้า
ฮะ
เมนูอะไรครับ
พี่เต็มบอกพี่ลูก สวัสดีครับเอาไปลองเลย
นึ่งไก่พี่น้องเอ้ย
จ้า
เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆก่อนหน่อยหนึ่งก่อน
ไม่ได้อุ่นต้ม พ่อมึง
อยู่แล้ว
ก็นั่นไงเขาอุ่น
อ่ะ
ขอดูใกล้ๆหน่อยสินึ่งไก่
ไปแล้ว
โอ้ยางแซ่บเลยมาเด้อปีใหม่นี่
เปิดแฟลชก่อน กินก่อนปีใหม่ค่ะ นึ่งไก่น้ำจิ้มกี่รสพี่เทน3 รส
อ่า
นะ
อันนี้แก้มก็ไม่กินน้ำก็ไม่กินจ้าลุยพี่เทน โอ้ยแซ่บ
ข้าว
ลูกชิ้นเขา มากัน มันก็กินแล้ว
ไม่เป็นไรพี่เทนพรุ่งนี้กินตูดไก่
บอก
แม่พ่อยังย่างให้กิน
สวัสดีครับ อยากได้จุดไกลอีก
อ้าวลุย
แมคโครโรยครับผม
อยากกินมานานแล้ว
กินไป
<laughs>
ดูหมูนะพี่น้อง
ตอน
ดูหมูสิพี่น้อง
ตัวมันเท่าไอ้บ่าวหรือมั้งเนี่ย
ตัวกินไก่เนี่ย
ทำไมหนังน้อยจัง
ฮะ
สวัสดีคร
มาเดินพี่น้องเอ้ย
ับกินข้าวตอนเย็นเน
อยู่
เออมันเป็นโรคเอาหนัง
อะ
มันลอกหรือเปล่า
มัน
ฮะ
<laughs> ก็ว่าทำไมหนังน้อยจัง สวัสดีจ้ากินข้าวด้วยค่ะ
น้องน้ำล่ะ
กินหนังต้องเอาหนังวัวหนังควายนู่น
เออ
มีนึ่งไก่ต้มปลา
ถึงจะมีหนัง
น้องน้ำอิ่มละมั้งกินไก่ลูกชิ้นไก่แก้มมัน
โอ้ลูกชิ้น คนละ4 ไม้มีแต่ไม้ละ10 บาท ธรรมดาที่ไหนล่ะ แม่ ยกขาหนึ่งเลยคนเดียว
ปวดขา
สบายดีพี่น้อง
นั่งพับเพียบไม่ได้
โอ้โห อันนี้แจ่วมะขามเปียก
โอ้ยเอ้ย
เสียของอ่ะ
ไอ้อ้นไม่กินหมูนเอ็งเหลือแต่ผักนะ กินออกมา
เยอะแค่ไหนเราทั้งหนังก็ทั้ง ขาได้หมด
ก็ คนละขาเออคนละขาพอดีน่ะ ไม่พออีกมั้งเนี่ย
เออกินอย่างนั้นแหละมันอร่อยมันแซ่บ
เราไม่มีไก่บ้านเรากินไก่พันธุ์นี่แหละ เดี๋ยวพี่ก็ทำไก่รอลูกชายไปแล้วเนาะ
มีเหรอ
เราไม่มีไก่
บี
สั่งให้
มาหรือยัง
ตะเอ็มจัดการแล้วพรุ่งนี้ค่ะ
ฮะ
มาถึงพรุ่งนี้
ยังไม่มาบอก
มาวันนี้แหละ
มาถึงตอนเช้า
ไม่ถึงง่ายแล้วรถติดอยู่
รถเต็มเลย
เยอะแยะเลย ที่ตลาดเงียบเหรอตลาดเงียบเลย
บอก
เขา พากันมาแล้วเขาก็ซื้อของที่โลตัสมากินกัน
โอ้เขา กินกันไง
ที่บ้าน
เขารีบกินนะเดี๋ยววันที่
เขาก็ไม่ไปตลาดไง
1เขาก็กลับแล้วเนาะ รีบกินก่อนเลย
คำที่หนึ่ง ไว้แน่
หนึ่งที่สองคอยดูว่ารถจะวิ่งไม่บือไม่บือ
ที่สองเขาก็ไปแล้วปีใหม่ ที่หนึ่ง
ยังไม่เปิด เพียงอะไร
แก้ม อยู่เถอะนะ
แล้วกรุงเทพเปิดวันไหนวันที่10ที่3เหรอ
ที่สาม
วันที่2ก็ต้องเข้ากรุงเทพถูกไหม ไอ้คนทำงานอยู่กรุงเทพอ่ะ
ตอนเย็นที่สอง
อืม
กรุงเทพที่สาม
นั่นแหละ มาทำงานเลย
อืม
ยังไม่กินข้าวบ่
ใครไม่กินเสียใจนะจ๊ะ
เขาไม่กินไก่มันก็กิน
กินมาม่า
ต้มยำ กินนั่นตัว
ลุงยังมาเผื่อแล้ว
ข้างล่าง
ไม่ตายเลย
จะบอกว่าหมูตอนจะได้กินสองขาว่ะโอ๊ย จะได้สองขาเลย บอกเรียนว่าจะเออนอนยัง
ฮะ
บอกเรียนว่าจะเออนอนยังจัดการไก่ เขย่าไก่
เออมองไม่เห็นหรอก
เออได้ยินเสียงไก่เออก็มาส่ง
อ๋อ
อืม
ทำไก่เขย่า
ทำไก่เขย่าบอกไก่จัดการให้เลย
อย่าขึ้นไปหรอก
ก็อยู่ก็ขายไปแล้วโลละ80
เนาะ
อืม
ก็มี
กินเสือแล้วนะร้อนร้อน เออ อ่ะ
มันเป็นกระยาวเยอะเลย ด้านนี้เดียวพอ
นี่มันจะนี่ลุงขายเนี่ย ข้างซ้าย โอ้ไก่ตัวนี้ไม่มีหนังว่ะ
น้ำเหี่ยวบนแล้ว
โอ้ยคาติดแก้มไปฝากผู้สาวบอก อืม
มันยาวเกิน
นี่ยังไม่ได้ตัดครึ่งเหรอ ถ้าใครจะไปวัดพรุ่งนี้ก็ตื่นเช้า
มีวันพระ
ตักบาตรกับแม่ จัดเลยลุงจัดเลย
ไป
มันไหล
อยากขึ้นเลย คุยคุย
ก็เป็น
เดี๋ยวที่31จะตอนจะแจก ของปีใหม่
หนาวก็ให้น้ำมัน
ไป
คนละขวด
ดอน
ผ้าถุงนะมันเนาะลอง
น้ำมันกับปฏิทิน
ไปให้
นาว น้ำมันพืชคนละขวด กับปฏิทินนั่นเอง ปีที่แล้วก็ให้ผ้าถุง ดอนลูกค้าเยอะขาประจำเยอะ
ตกลง
หมดเยอะเลย
ตกลงเลย ตอนเข้ากรุงเทพมัน เมื่อเจมา
เดี๋ยวมา เอาเลย เอาเลย
เนี่ย เทหมดเลยเว้ยเต็มหม้อเลย
ข้าวเย็นเหรอ หุงข้าวให้เราพ่อมึงก็ไม่มา
น้ำจิ้มลูกชิ้นเปื่อยนั่นก็อร่อยนะ จิ้ม
จิ้มตรงซีฟู้ดก็มีจิ้มน่าจะเอามาจิ้มไก่ได้นะมันหวานพอดี
พี่เชิญ
จิ้มซีฟู้ดเหรอ
ลูกชิ้นอ่ะ
ให้ เอาไว้ ใส่น้ำจิ้มมาสองอย่างให้ หรือว่าเอาสองอย่างมา เอามากิน นี่หนังอยู่นี่ ทำไมเนี่ย
โอ้ถ้าใครมากินนึ่งไก่วันนี้เสียใจจ้า ไอ้เกอร์สบายเลย
คือ
ไอ้เกอร์ยังไม่เห็นมาว่ะ
มันอยู่กระท่อม
มาก็มาโก้
ไปเฝ้าลูกเขามั้ง
โก้
เขาไปเฝ้าลูกเมียเขา
อืม
พวกหานี่ไปตามหาลูกหมาจนเจอ
เนี่ย
นั่น
เราเห็นเราใกล้มันเยอะแต่มันห่วงลูกมันเนาะ
หนังอะ หนัง
มันคลอดลูกใหม่
ตามตัว ฮะ
น้ำมัน
ใครไปตาม
เตรียมไก่น้อย
โอ้ยแกะน้ำ
ตามทำไม
ไปหาที่ไหนเจอ
แถวทุ่งนาที่แม่ไปขุดปูอ่ะ
อืม
เราอย่าแทะนะ
ยังไงก็ไปเห็นหน้าเลยเอาไปให้งานเลี้ยงหนู
เราอย่าแทะนะ
อืม
เขามาดูแล้วเขารักเขาจะเอาไปทั้งหมด
ไป
หกตัวน่ะ
เขาจะไปทั้งหมดบ่
เพราะว่าเขาจะเอาไปทั้งหมด
ตีหนึ่งเอาหนึ่งตัว
เอามาดูแล้วบอก
ไม่เห็นว่าเขามาดูแล้วเขาจะเอาไป
ให้เขาเอาไปทั้งหมดนั่นแหละ
เอาไปโม่
อืม
จะต้องให้ลูก เนี่ยจะต้องให้ลูกมาลืมตาก่อนใช่ไหม
ตอนเลี้ยงมันเลี้ยงตัวผู้น่ะเอาไว้
เขาจะเอาตัวผู้ไว้
อืม ไว้มันเห่า
ตัวที่หนู ไอตัวเล็กสุดที่หนูเลือกอะมันก็เป็นตัวผู้
ตัวผู้เวลาแบบนี่ก็ไปหมดเลยเขาไปที่
ผู้เยอะ
ไป5 วัน
ตัวผู้กี่ตัวเอง
ไอ้แก้มตัวผู้กี่ตัว ตัวผู้สามตัวเมีย
เออ
อย่างละสาม
หกหกเลย
สามสาม
เมียสามผู้สามมันก็หกหกแล้วเนาะ
อืม
อันนี้เด็ดนะ
นอกจากใส่กระดูกนะ
อ่ะ
อิ่มแล้ว
ตานี่จบกระบาลไร
จะได้เลยเอาได้แค่นะ อ่ะ
น้ำจิ้มจู้คือ
มันไม่แฉะ
เปรี้ยว
มะนาว
ปลาช่อนสี่ตัวโล ตัวทะลังตั้งตัวใหญ่
จิ้มหวาน เรียกมือ น้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน
ว้า เดี๋ยวแต่น้ำไม่ยากกินด้วยเนี่ยแก้วหนึ่งแล้ว
ก็เก่งถ้าซักผ้าแล้วพรุ่งนี้ตกดินหมด
แกมันไม่ยอมมาไม้แขวนไปแขวนมันเคยอยู่บ่
หาไม่แขวน
ต้องตกเดี๋ยวตอนเช้าก็หล่นหมด ยายบอกให้เอา ไม้แขวนไปแขวนมันจะอยู่
ซักผ้าเขา
โปรแกรมนะ
ซักผ้าตัวที่เขาชอบนี่แหละ มันแบบเหม็นอ่ะ
ขาวลายนะ
อืม
ยังไม่ค่อยสุกเลยว่ะ คือพอแล้วค่ะ
มันผ้าไหน
นี่
เอาออกไป
ให้เถอะ
หมดสองละ กินไปน่ะ อู้มาถึงก็ใส่ข้าวต้มนิดนอนหมดไปอันหนึ่งอิ่มเลย
กินกี่หนึ่ง
เนี่ย
ว่าจะทำข้าวต้มตับมันไม่มีมะพร้าวไปวัด
ต้มนี้ก็ไปได้ ขอตักแค่โรยน้ำตาล
อี
เอามาล้าง
พรุ่งนี้มันจะเลี้ยงแบบ โอ้ย
ฟันปวด
แซ่บหลายพี่น้องบ่เว้าหลาย
แขว
ลาแล้วเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อร่อยค่ะ
เคี้ยวอยู่ เคี้ยวช้า